แมวเนี่ย แมวแมวอยู่ตรงนี้ แมวแมวอยู่ตรงนี้ ใช่จริงๆนะแมวอยู่แถวนั้น จริงๆเลย เป็นลูกแมวไม่น่าละที่เราได้ยินเสียงเลย ไม่น่าละเราถึงได้ยินเสียงลูกแมวร้องเนี่ย แต่แม่ว่าไม่ใช่ เป็นลูกแมวนะ ลูกแมว แม่เอาแม่แมวเขาเอามาไว้ซ่อนไว้ในที่บ้านเรา มามาอยู่ตรงนี้ล้างอยู่ตรงนี้ แม่ก็ไม่หา โอ้ยหิวร้อง ร้องหา แม่เลยลานบ้านแล้ว แบ็คบูมก็มีแม่นะ แต่แบ็คบูมเป็นนก ตอนนี้ แม่บูมาอยู่ที่บ้านพี่มาอยู่ครอบครัวพี่ ตอนนี้แม่บูมีแม่มีพ่อมีพี่นะคะ มีน้องสาวด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม ครับผม มีน้องสาวจอมซน ซนเหมือนคุณพี่จอม ซนเหมือนคุณพี่จอมซ่าเลยนะคะเนี่ย เหมือนเป๊ะนะคนละข้อคนละขาคนละหลานิสัย เหมือนกับคล้ายๆกันเปรียบเลย <laughs> ซนทั้งคู่พี่ทั้งน้องเลย เฮ้ยคะ เรา น้องยังเป็นเด็กขี้แยอยู่เลยน้องงอแงตลอดเวลาเนี่ย เนื่องจากเนื่องจากบุ๋ม นี่จ้ะ เจ๊ หยอกเบาๆ มันเจ็บนะคุณหนูบูม ค่ะ สิคะ ไม่จบค่ะ